นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน พิจารณาตรวจสอบการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทย ปี 2565 ระดับจังหวัด ครั้งที่ 1 โดยมีพัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายวิรัตแข็งขัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมทำพิธีปิดและมอบรางวัลชนะเลิศให้กับทีมชนะเลิศ ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลประจำปี 2565 ผลการแข่งขันผู้ชนะประเภทเยาวชนชาย ได้แก่ทีมทุ่งสุขลาพิทยาจากจังหวัดชลบุรี รุ่นเยาวชนหญิงได้แก่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทีมประชาชนชายได้แก่ทีมไดมอนด์ฟู้ดและทีมประชาชนหญิงได้แก่ทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา